ในเมือง เวลาหนึ่งทุ่ม
ไงทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลย
นานอะไรอ่ะ อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งมากันไม่ใช่เหรอ เอ้ย
<coughs> จะว่าไปนะครับคุณปิง ได้ตามข่าวเรื่องเครื่องบินตกในป่าไหมครับ
หึ คุณชุนก็สนใจข่าวนี้เหมือนกันเหรอ
อ่าข่าวเครื่องบินตกในป่าใกล้ๆนี่ใช่ไหมะ ข่าวดังเลย ตอนเนี้ยทางรัฐปิดทางเข้าป่าแล้วก็ส่งทีมกู้ภัยเข้าไปช่วยอยู่ ถ้าทุกคนปลอดภัยก็ดีเนาะ
ดูเหมือนว่าเรื่องนี้มันจะไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะสิ
ฮะพี่ลี่รู้อะไรมากกว่านี้เหรอ
เอ๊ะจะเฮ้ย
มีรายงานจากทีมสำรวจ พบเครื่องบินลำเล็กตกในป่า มีผู้โดยสารทั้งหมด ห้า คน ยืนยันผู้รอดชีวิตเป็นเด็ก สี่ คน ส่วนนักบินนั้น หายสาบสูญ คืนวันที่สอง ทีมค้นหาที่ถูกส่งเข้าไปนั้น ก็ขาดการติดต่อทั้งทีม หลังจากนั้นข่าวก็ถูกปิดเงียบ ไม่มีใครพูดถึงอีก สงสัย ป่าเนี่ย น่าจะมีผีอีกแล้วนะสิ
เอาอีกแล้วนะครับคุณปิง ตอนที่พวกเราหนีซอมบี้ไปที่เม็กซิโก คุณปิงก็เอาแต่พูดเรื่องผีอยู่นั่นแหละครับ
อืมนั่นมันก็ผีอย่างนะ ผีดิบไง
โอเคครับ ผีก็ได้ครับ แต่มันก็ไม่จำเป็นว่าคราวนี้จะต้องมีผีนะครับ
นี่พวกเราลองเข้าไปสำรวจในป่ากันไหม
สุดยอดได้เวลาออกลงแล้ว
เฮ้ยอย่าหาทำ
เฮ้ยอย่าหาทำ
ไปกันเถอะไปบุกป่ากัน
อะไรกันน่ะตอนหนีไปเม็กซิโกแต่ละคนยังผ่านไปได้เลย
ป่ากัน ไป ป่ากัน ทีมพวกเราเจ๋งมาก
บุกป่าแค่เนี้ยมันจะอะไรขนาดนั้นเชียว
ไปกันเถอะฮีโร่ของบุกป่า
ลี่มีอะไรเอะใจเกี่ยวกับเหตุการณ์เครื่องบินตกนี่เหรอ
อืม คือลี่ไม่มั่นใจ ว่าคนที่ขับเครื่องบินน่ะจะใช่คนที่ลี่รู้จักหรือเปล่านะสิ
หืม อย่างนั้นเหรอ เรื่องมันเป็นยังไงนะ
ไปช่วยเพื่อนที่นี่กันเถอะไปกันเถอะไปกันเถอะ
แฮ
ชึบชึบชึบ
แต่ถ้าเป็นช่วงนี้ผมขอตัวนะพอดีมีงานวิจัยที่กำลังทำค้างไว้อยู่
อะจุจุ จุจุ
คุณปิงกำลังวิจัยเรื่องลี้ลับอยู่เหรอครับ
ไม่ใช่โว้ย
จุจุจุ
อะ แต่ก็พอดีเลย ถ้าเกิดเข้าป่าแล้วไปเจอหินสีแดง ก็ฝากเก็บตัวอย่างมาให้ผมซะหน่อยนะ
ฮ่า ไอ้นี่ก็อีกคนนึง สรุปแล้วจะไปกันจริงดิ
ไปกันเลย
การบ้านเสร็จรึยังจ๊ะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวจะรีบไปทำเดี๋ยวนี้นะครับ
เอ่อ คุณแม่ใจเย็นๆนะครับ
บ๊ายบายเจอกัน
ไว้เจอกัน
ตั้งใจทำการบ้านล่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะรีบทำการบ้านแล้วตามไปนะครับพี่วี่พี่ชุนออกมาแล้วครั
เฮ้ย
โอ้
บ
ได้นอนไหมเนี่ย
ทำไมตาเป็นงั้นน่ะ เป็นไง การบ้านเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จ
การบ้านเสร็จเหรอ
เสร็จแน่เลยทำไม่ทัน
อ่า
โดนครูตีแน่ไอ้กาย
ไว้ถ้าเข้าป่าเสร็จแล้ว เออรีบไปทำด้วยนะ
โอเคงั้นรีบไปกันเลย
โอ้
ตรงนี้มีรอยของกองไฟ คงจะมีคนมาตั้งแคมป์ไว้เมื่อไม่นานมานี้
อ๋อมีโต๊ะอุปกรณ์ด้วยอ่ะถูกใช้งานไม่นานนี่เองด้วยอ่ะ
พี่ชูน กาย มาดูนี่สิ
ฮะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเหมือนจะเป็นตำแหน่งของเด็กสี่คนเหรอใครมาทำไว้อ่ะ
แปลกจังเลย ของทีมสำรวจที่เข้ามาก่อนพวกเราทำไว้หรือเปล่านะ
อะไรอย่างนั้นพวกเขาหายไปไหนกันนะ
ทุกคน กินข้าวกันก่อนแล้วค่อยๆมาคิดกันดีกว่า
อืม น่ากินมากเลย
ว้าว โอ้ยพี่ชวนเอาเตาปิ้งเด้งมาด้วยเหรอ
แน่นอน
อร่อยมาก
ยอดเลย
อร่อยจริงๆเลยนะเนี่ย
แต่พี่ชวนอันนี้มันเนื้ออะไรอะครับ
เนื้อ เนื้อไง เนื้อสเต็กไง
อ่า
เนื้ออย่างดีเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยจะ
เดี๋ยวก่อน ทำไมมืดอ่ะ
อ่ะใครปิดไฟอ่ะ
คือยังไง
แล้วใครปิดไฟอ่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
น้องไม่ได้จ่ายค่าไฟเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มัน
ตัวอะไรอ่ะ
มันมันมาทางนี้อะครับ
ชิบหาย อะไรวะเนี่ย
โอ้อะไร อุ้ยตาโตเลย
โอ้ย
อุ้ยตาโตมาก
จ้อง จ้องทำไม
วี
เอ้า
เอ้า
ไปไหนอ่ะ
ไปซะแล้ว เอากลับไปแล้วอ่ะ
อะไรเนี่ย เอ้า เช้าเฉย ยังไงเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันตัวอะไรอ่ะ
กวางเดินสองขาเหรอ
แปลกๆละ
แล้วทำไมอยู่ๆมันมืดอยู่ๆมันก็สว่างอ่ะ
ยังไงยังไงอยู่นะ กลับดีกว่า
เออจะว่าไปทางที่ลงมามันอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยผมคุ้นๆว่าเรามาจากทางนี้นะ
นี่ไม่ไม่ปกติแล้วล่ะ
เอ๊ะมันยังไงกันเนี่ย
แค่มาก่อนพวกเรานิดหน่อยก็ทำเป็นเบ่งเนาะ
ตรงนั้นข้าเห็นหีบสมบัติ อุ้ยเปิดเลยครับลูกพี่ จะเป็นอะไรไม่สำคัญเพราะมันจะเป็นของข้า <laughs> สมบัติแห่งป่าอยู่ในมือข้าแล้ว ตั๋วลดราคางั้นเหรอ เออ ของแท้แน่นะขอรับลูกพี่ เจ๋งว่ะนาย ลดตั้งสิบเปอร์เซ็นต์
เพียงพี่เชื่อเธอใจพรำยำเพอรันจวน คืนนี้เนื้อนวลชวนไปแห่งไหน ทั้งใจและจิตเพียงชิดยอดชูพระทูอยู่ไกล จะแห่งหนไหนพี่ใครขอตาม เธอชวนเข้ามาพี่เฝ้าตั้งตาระรื่นเก้าสิบเก้าคืนในพงไพ่ป่า ตรงหรือไทยจิตจริตเนียงน้องไม้ปองเหมือนข้าพิทักษ์รักษาเจ้าฝ่าพรายเหนือ ข้างกองไฟรมเนื้ออิงไอเตรียมให้ยอดขวัญ ดึกลงเฉียบเงียบงันเจ้าอย่าประวันพี่นั้นอยู่ไกล วังเวงเพลงวานาแลกรายซ้ายขวาเห็นตาดวงไหน ยก ไฟฉายใส่มันใกล้ชิดสามเชยเนื้อทองผ่องเผยผูกพันโสภิตแจ่มจันทร์พรันในใจพี่ หากน้องมีจิตเมตตาสักนิดทอดมิตรไมตรีอยากมอบใจนี้ไว้ที่ชมยง เสียงไม้ลั่นมาเจ้าอย่าครั่นใจพะวง ชักขนาดพงคงมาเยี่ยมคาย อาคันตุกาแวะมายามนี้มาดีหรือไรน้องอย่าเนียมอายหลบไว้ให้ดี